เน้น
ฟังหนูหน่อย
ได้
คุยกับผีป่ะคุยกับผีป่ะ มาหมดอะไรตอนนี้ปะเนี่ย
ช่วยหนูด้วย
หยุด นี่สู้กันแล้วเหรอ <laughs> แป๊บหนึ่งนายเดี๋ยวฉันขอดูจุดอ่อนก่อนนะ จุดอ่อน <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ไม่เรื่องเลยเธอเนี่ยไป เฮ้ย
หยุดหยุดหยุดก่อนหยุดนายจะทำอะไรเนี่ย
โอ้ย จะห้ามฉันทำไมเนี่ยฉันจะปราบผีเนนได้อยู่แล้ว
นายไม่เห็นหรอกว่าน้องเขาเด็กแค่ไหน นายจะทำร้ายเขาด้วยลงคอเหรอ เก่งแต่กับเด็กกับผู้หญิงนะมึงอะ
เธอหยุด ฉันไม่น่าพาเธอมาด้วยเลยอะ
ไอ้คนกระตัว ไอ้คนใจร้ายไอ้คนไม่เห็นความสำคัญของใคร ฉันรู้นะว่านายรู้สึกกับฉันเรื่องไงอะแต่มันเป็นแค่ไส้ติ่งใช่ไหมมันไม่ได้สำคัญอะไรใช่ไหม ผีมันก็มีหัวใจไว้ใช่ไหม นายดูสิ
พี่ฟังหนูหน่อย ช่วยหาศพหนูหน่อย
ผีมันก็ไม่ได้มีแต่ร้ายๆปะคนมันก็ไม่ดีไปหมดปะถูกไหมเข้าใจกันบ้างสิเว้ย
มันใช่เวลาไหมเนี่ยฉันจะปราบผีไป
เฮ้ยหยุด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 
ช่วยหนูด้วย
ฉันจะไม่หยุด จนกว่านายจะฟังฉัน
ก็ฟังอยู่นี่ไง
พี่ฟังหนูหน่อย
ก็พูดมาสิอ้ำอึ้งอะไรอยู่นั่นแหละ
ช่วยหาศพหนูหน่อย หนูติดอยู่ที่นี่ไปที่ไหนไม่ได้เลย
จริงเหรอลูก แล้วหนูเป็นอะไรตายอะคะเล่าให้พี่ฟังหน่อย
หนูไม่รู้ อยู่ดีที่หนูก็กลายเป็นผี แล้วหนูก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้ พี่หาศพหนูหน่อยได้ไหม หนูจำอะไรไม่ได้เลย
พี่ก็เหมือนกัน นายดูสิ พี่ความจำเสื่อมอะ ฉันเข้าใจหัวอกนี่ หนูมาให้พี่กอดตัวนี้เลยมา
หนูกลัวอาบัติ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ช่วยเน้นเองนะ